ฟิล์ม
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 ไปปั่นจักรยานเล่นกันเร็ว
เร็วเร็ว
ปอนเล่นว่าวสนุกจัง
ชินจัง มาเล่นกันเถอะ
การ์ตูนมาแล้ว ไปดูการ์ตูนดีกว่า
อาชินจัง ฮะนี่ชินโนสุเกะ
ฟิ
ไปเล่นบอลกันเร็วไปเล่นบอล
ล์ม เร็ว
ลุงลุงที่นี่ที่ไหนครับ
เจ้าหลงทางมาเหรอไอ้หนู
ไม่รู้เหมือนกันนะลุง ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย มีร้านข้าวที่ไหนบ้างครับลุง
ที่นี่ไม่มีข้าวแล้วไอ้หนู
อ้าว ทำไมล่ะครับลุง
ก็เพราะว่าปลูกมาแล้วไม่มีใครกิน เจ้าก็ดูอย่างครอบครัวนั่นสิ
นั่นเป็นผลของการไม่กินข้าวเหรอครับลุง
ใช่แล้วเจ้าหนู เพราะไม่ได้กินข้าวเลยขาดสารอาหาร ร่างกายเลยผอมแห้งแบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งข้าวมันปลูกยาก ก็เลยไม่มีใครปลูกแล้ว
โห ไม่เห็นจะปลูกยากตรงไหนเลย มามาเดี๋ยวผมสอนลุงเอง ขั้นตอนแรกเราก็ขุดดินแบบเนี้ย ขุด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  แล้วเราก็ใส่เมล็ดข้าวลงไป จากนั้นก็คอยรดน้ำ แล้วก็รอให้มันโต แค่เนี้ยไม่เห็นจะยากเลยลุง
เจ้าหนู ถ้ามันง่ายแบบนั้นก็ดีสิ มาเดี๋ยวลุงจะสอนวิธีปลูกข้าวให้ เมื่อตอนหนุ่มๆลุงเคยทำนามาก่อน ขั้นตอนแรกเป็นการเตรียมดิน เราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมเช่น น้ำ ภูมิอากาศ จากนั้นก็สูบน้ำเข้านาให้ทั่วแปลง แล้วเราก็จะทำการไถหรือตี เพื่อให้ดินแตกตัว การทำแบบนี้จะช่วยให้วัชพืชคลุกเคล้าลงไปในดินเพื่อเป็นอาหารของดินอีกด้วย ต่อไปจะเป็นการลูดเทือก ก็คือการปรับหน้าดินให้เรียบ เตรียมความพร้อมในการหว่านเมล็ดข้าว สุดท้ายในการเตรียมดินก็จะเป็นการลากล่อง คือการทำร่องน้ำในแปลงนา เพื่อให้น้ำไหลผ่านทั้งแปลงได้ทั่วถึง ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมเมล็ดข้าว เราต้องหาเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ ไม่มีวัชพืชปะปน นำเมล็ดข้าวเหล่านั้นมาใส่กระสอบป่านที่เตรียมไว้ แช่น้ำสะอาดประมาณหนึ่งวัน จากนั้นนำกระสอบขึ้นมาพักไว้ในที่น้ำไม่ขัง อากาศถ่ายเทได้สะดวก ต้องคอยรดน้ำเช้าเย็น ทำแบบนี้ประมาณสองวัน ข้าวก็จะงอกพร้อมให้เราหว่านแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนในการหว่าน ต้องเอาน้ำออกจากนาก่อน ก็เริ่มหว่านเมล็ด จะใช้ข้าวประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ แล้วหว่านให้สม่ำเสมอกันทั้งแปลง เมื่อข้าวครบ สิบห้า วันแล้ว เราก็จะใส่น้ำเข้านา เพื่อป้องกันวัชพืช ปล่อยน้ำไว้จนข้าวออกรวง เมื่อข้าวครบหนึ่งเดือนจะเริ่มใส่ปุ๋ย สัดส่วนของปุ๋ยคือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ เพื่อให้ข้าวแข็งแรง ป้องกันโรคและศัตรูข้าว
แล้วศัตรูของข้าวมีอะไรบ้างครับลุง
ศัตรูข้าวที่พบเห็นได้บ่อยก็มีหอยเชอรี่ หนอนกอ เพลี้ยกระโดด หนูท้องขาว เมื่อข้าวโตจนออกรวง เราก็จะผันน้ำออกจากนา จากนั้นรอจนข้าวเหลืองหรือครบตามกำหนด ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ออกมาเป็นเมล็ดข้าวเปลือกแล้ว
นี่ไม่ใช่ข้าวที่ผมเคยกินนี่ลุง ข้าวที่ผมเคยกินมันเป็นสีขาวนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้ไอ้หนู เมื่อได้ข้าวเปลือกมา เราก็จะเอาข้าวเปลือกไปที่โรงสี แล้วก็จะได้ออกมาเป็นเมล็ดข้าวที่เรากินกันไง
โห กว่าจะได้ข้าวมากินมันยากขนาดนี้เลยเหรอลุง สมกับที่มันให้คุณค่ากับร่างกายเรานะครับ
ใช่แล้ว ข้าวแต่ละเม็ดว่าเราจะได้มา ไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่เจ้าคิดเลย ข้าวที่นี่ก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ลุงและคนที่นี่คงไม่มีโอกาสได้กินข้าวอีกแล้ว
ฟิล์มฟิล์ม
อ้าว นี่เราฝันไปเองเหรอเนี่ย
ฟิล์มฟิล์มตื่นมากินข้าวได้แล้วลูก พี่เฟิร์นรออยู่
ครับแม่ ต่อไปนี้เราจะกินข้าวให้หมดเลย อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
ฟิล์ม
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 ไปปั่นจักรยานเล่นกันเร็ว
Your man. There's no need to feel down, say your man. Pick yourself off the ground, save your man. Cause you're in a new town, there's no need to be unhappy, your man. There's a place you can go, I say your man. When you shouldn't you doubt, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the